สวัสดียามบ่ายนะวัดจุฬาภรณ์วนารามนะครับ ป่าไผ่ อันสวยงามตามธรรมชาติ อุโมงค์ไม้ไผ่นะครับ สวยงาม แต่ในวันที่โควิด-19 มา ปราศจากผู้คนเลยนะครับ มันเลวร้ายมากครับโควิด-19 มันทำลายทุกสิ่งอย่างในโลกมนุษย์นี้ ที่ว่าระบาดไปทั่ว ทำให้ผู้คนล้มตายเจ็บป่วยติดเชื้อกันมากมายนะครับทำลายทุกสิ่งอย่างระบบเศรษฐกิจการใช้ชีวิต ประจำวัน การค้าขายเศรษฐกิจธุรกิจ เสียหายหนักนะครับ มันก็ไม่รู้เมื่อไหร่ว่า โรคร้ายที่จะผ่านพ้นไป นะครับมีแต่มนุษย์อย่างเรานะครับต้องต่อสู้ดิ้นรนกันไป นะครับยังไงขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ฝ่าฟันอุปสรรคโรคร้ายโควิด-19 ในเร็ววันนะครับ ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองนะครับสาธุ